หลัง PEECLOCK นำทีม Chonburi Flow ปล่อยเพลง RAPSTAR ได้ King a g l e t และ Repaze มา featuring ด้วย หลังจากปล่อยเพลงได้ไม่นานนัก YouTube ถึงกับล่ม แล้วข้อมูลข่าวสารจะเป็นอย่างไรไปรับชมกันเลย แรงไม่อยู่จริงๆสำหรับ PEECLOCK ที่หลังจากปล่อยอัลบั้มได้ไม่นานนัก ก็ได้ปล่อยผลงานเพลงใหม่ออกมาที่มีชื่อว่า RAPSTAR รอบนี้ดึงแก๊งชลบุรีโฟมาเกือบครบแก๊ง ในเพลงที่มีชื่อว่า RAPSTAR ประกอบไปด้วย K6Y CHUNWEN G-BEAR และยังได้ King a g l e t และ Repaze มาคายรามเดือดๆในเพลงนี้ด้วย ซึ่งช่วงท้ายของท่อน G-Bear ก็ได้มีการ drop tempo beat ลง และเปลี่ยน feel เหมือนรวมหลายอย่างมาไว้ในเพลงเดียวกันเนี่ยอย่างลงตัว ปล่อยเพลงได้ไม่นานนัก YouTube ถึงกับล่ม ซึ่งก็ไม่ทราบสาเหตุแน่ชัดนะว่าเกิดจากอะไรกันแน่ ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมเห็นเพลง RAPSTAR ออกละ เลยแวะมากินข้าวแป๊บหนึ่งก็ว่าจะกลับไปดู แต่พอกลับมาดูอีกรอบเนี่ย YouTube เป็นอะไรก็ไม่รู้ ดูในโทรศัพท์ก็ไม่ได้ ตอนแรกก็เอะใจว่าช่องบินไปแล้วหรือเปล่า และก็ไม่นานนักข่าวก็ได้ออกกันอย่างครึกโครมเลยนะว่า YouTube ล่ม ซึ่ง YouTube เนี่ยก็ได้ล่มเวลาประมาณ 18.50 น ในวันที่ 14 ธันวาคม 63 ไม่สามารถที่จะเข้าใช้บริการต่างๆ ได้ของ Google เช่น YouTube Google Drive Gmail และบริการอื่นๆ แต่ใช้งานเว็บเบราว์เซอร์ที่ใช้ค้นหาเนี่ยยังใช้ได้อยู่ และโทรศัพท์มือถือก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมปกตินะ หลายส่วนของทั่วโลกนะทั้งยุโรป อเมริกา แอฟริกา และเอเชีย ก็ได้ประสบปัญหานี้เหมือนกัน ก็เรียกได้ว่าล่มเหมือนกันเลยนะ ซึ่งโดยเวลาประมาณ 19.40 น ทางเว็บไซต์ก็ได้แจ้งสถานะของ Google นะว่า สามารถกลับมาใช้งานได้ตามปกติแล้ว ซึ่งผมก็ชอบมีความคิดแปลกๆนะ ผมก็คิดว่า PEECLOCK อ่ะปล่อยเพลง RAPSTAR ได้ไม่นาน YouTube ถึงกับล่มเลยเหรอ ซึ่งเพลงนี้ก็ได้รวม rapper เจ๋งๆไว้หลายคนเลยนะ ทั้ง K6Y CHUNWEN G-BEAR และยังได้อีก 2 rapper จากแชมป์เวที Show Me และ Rap Is Now อย่าง King X และ Repaze มาร่วมแจมในผลงานเพลงนี้ด้วย ซึ่งสิ่งที่ผมคิดมันก็ดันคล้ายๆกับกาย K6Y ที่ได้โพสต์ Facebook ว่าชลบุรีปล่อยเพลงแล้ว YouTube ล่มเลยสุดจัด นั่นไงไม่ได้มีผมแค่คนเดียวที่คิดแบบนี้ ซึ่งเพลงเนี่ยก็ถูกปล่อยมาได้ไม่นานก็ได้ติดอันดับ 7 ในมาแรง ส่วนอีกเพลงที่ปล่อยมาเรียกได้ว่าติดๆกันเลย แต่หลังจากที่ YouTube เนี่ยกลับมาใช้งานได้ปกติละ ก็คือเพลงไม่เป็นอย่างนี้ได้ไหมของ MAIYARAP ซึ่งปล่อยมันในช่องของตัวเองนะ ชื่อช่องว่า MAIYARAP Official ก็ได้ปล่อยมาตอนดึกๆ พร้อมกับเพลงที่ละมุนหู และ MV เนี่ยก็ได้ไปถ่ายทำในร้านหมูกระทะนะ คิดดูเอาดิตอนดึกๆอะทำร้ายจิตใจอะไรแบบนี้ ซึ่งปล่อยมาได้ไม่นานก็ได้ติดอันดับ 5 ในมาแรงเหมือนกัน ปีนี้มันปีของฮิปฮอปเลยจริงๆ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผม และใครที่กำลังจะฟังเพลงแรปแล้ว YouTube จะล่มแบบผม ก็คอมเมนต์ความรู้สึกใต้คลิปนี้ได้เลย ผมนี่หงุดหงิดสุดๆ สำหรับวันนี้ News Rapper และผมบิ๊กก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ